ช่วงสายๆของวันจันทร์ น้องผมได้ชวนผมไปหาที่กินกาแฟ ด้วยความที่ผมเป็นวิถีไบเกอร์อยู่แล้ว ผมก็เลยได้ตอบรับคำชวนของน้องไป น้องชายผมได้ขับรถมาจากตัวอำเภอเมือง ซึ่งห่างกันอยู่ประมาณ สองสาม ไมล์ทะเล เพื่อที่จะมากินกาแฟในตอนเที่ยงกับผม ผมนี่นับถือน้ำใจน้องผมจริงๆ ซึ่งตัวผมนั้นก็เพิ่งจะลุกตื่นขึ้นมาอาบน้ำ และยังไม่ได้มีอะไรตกถึงท้องในวันนี้เลย จึงได้บอกน้องชายไปว่า พี่ขอแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนได้ไหม น้องชายก็ตอบว่าได้สิครับพี่ แต่ผมกินข้าวมาแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไม่มีเพื่อนกิน ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวไปสองชาม เป็นมาม่าต้มยำ แล้วเราก็ได้นั่งพูดคุยกัน ตามภาษาแบบคนที่คุ้นเคยกัน ดูท่าวันนี้ร้านพีวีลูกค้าจะเยอะมาก เราก็ได้นั่งรอก๋วยเตี๋ยวอยู่สักพัก ก๋วยเตี๋ยวก็มาส่ง หลังจากที่เราซดก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว เราก็ได้เดินทางต่อไปยังคาเฟ่ในช่วงของเที่ยงวัน เป็นอากาศที่ร้อนมาก ซึ่งบรรยากาศแบบนี้คงจะบ่งบอกว่าหน้าหนาวได้ลาจากพวกเราไปแล้ว แล้วเราก็ได้บิดรถด้วยความเร็วสูงมาถึงยังคาเฟ่ที่เราจะได้เข้าไปสั่งกาแฟ นั่งตากแอร์เย็นๆ มีหลายคำถามที่เกิดขึ้นในใจว่าพี่เบนซ์ไกจิน เขาได้ตั้งกล้องถ่ายรูปยังไงไปเที่ยวคนเดียว และทำวิดีโอได้ออกมาน่าดูขนาดนี้ ซึ่งตัวผมนั้นก็เป็น เอฟ ซี พี่เขา ก็เลยอยากลองเป็นแบบพี่เบนซ์ดูบ้าง และแล้วผมก็ได้คำตอบให้กับตัวเอง ว่าผมคงจะเป็นพี่เบนซ์ไม่เหมาะ เพราะเสียงพากย์ของผมยิ่งฟังมันก็ยิ่งเหมือนคนล่าท้าผี ยังไงก็ไม่รู้ ผมมิวไกจัง ขอกลับไปเป็นตัวเองดีกว่า ก็ปล่อยให้พี่เบนซ์เป็นไอดอลในใจตลอดไป ต้องขอบคุณพี่เบนซ์นะครับ ที่ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการออกมาทำคลิปทำ YouTube ซึ่งผมก็จะทำมันต่อไปเรื่อยๆ ขนาดพี่ชายผมยังบอกเลยว่า มึงมันไม่เหมาะกับเวเท่ๆหรอก มึงต้องเหมาะกับแนวซุ่มซ่าม ทำอะไรกับเปิ๊บกับป๊าบ ข้าวของหกเรียกราด นั่นมันเวของมึง แต่ไม่เป็นไร วันนี้ขอเท่ก่อน จำไว้นะครับ ทุกคนควรมีฝัน อย่าดับฝันด้วยการตื่นนอน แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณครับ ที่ดูยันจบ